สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องหาเงินออนไลน์ง่ายๆ Free Money Free Idea นะคะ วันนี้อาจจะมานำเสนอนะคะ free crypto อีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นสกุล Bee Network นะคะ เป็น crypto ที่ชื่อว่า Bee นะคะ ได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะ Bee Network เนี่ยยังไม่ได้ launch ออกมาใน เอ่อ ในในตลาดบล็อกเชนนะคะ ซึ่ง แต่ซึ่งมันมีแนวโน้มและมีความนิยมค่อนข้างสูงเลยนะคะ ตอนนี้ก็ มีคนโหลดเยอะนะที่แอดไปดูมา ตอนนี้ประมาณห้า ห้าแสนดาวน์โหลด นะคะ แต่ว่าก็ในทั่วโลกเนี่ยมีมีคนโหลดเยอะเหมือนกันนะคะ ตรงนี้นะคะ คุณสามารถโหลดแอปนี้นะ นี่นะคะ เป็นตัว B นี่นะ ผ่าน Play Store ได้เลยนะคะ ซึ่งดูเหมือนว่าตัว Bee Network เนี่ยสามารถที่จะโหลดผ่าน iOS ได้ด้วยนะคะ ลองเช็คดูกันนะคะ เพราะว่าของแอดใช้ Android นะคะ เลยอาจจะไม่ได้รีวิวเรื่อง iOS ให้นะคะ ถ้าถ้าคนโหลดมาแล้วนะคะ แอปนี้จะมี มีความง่ายในการ ขุดมาก เพราะว่าคุณแค่เข้ามาดู รอบขุดมัน ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เพราะว่าหนึ่งขุดขุดหนึ่งครั้งเนี่ยประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ โอเค เราเข้าไปดูวิธีการสมัครกันได้เลยค่ะ วิธีการสมัครนะคะ สมัครได้สองแบบนะคะ ก็คือผ่าน Facebook แล้วก็ผ่านเบอร์มือถือนะคะ เดี๋ยวแอดจะสมัครผ่านเบอร์มือถือนะ เลือกประเทศนะคะ ถ้าสำหรับท่านไหนที่สมัครผ่านเบอร์มือถือนะคะ เลือกประเทศ เราอยู่ไทยนะคะ โอเค ใส่เบอร์มือถือค่ะ จากนั้นกดส่ง เอส เอ็ม เอส นะคะ สามสามแปดศูนย์หกหก จากนั้นเรารหัสมากรอกนะคะ กดยืนยันค่ะ โอเค สิ่งที่คุณต้องกรอกนะคะ ก็คือชื่อนะคะ ที่จะ สร้างชื่อให้ตัวเองสองชื่อ ชื่อหนึ่งสำหรับเรียก อีกชื่อหนึ่งสำหรับเข้าสู่ระบบของคุณ โอเค มันมีอยู่สองแบบนะ แบบแรกก็คือชื่อสำหรับเข้าระบบนะคะ แบบที่สองก็คือเนี่ยค่ะ รหัสที่คุณจะไปแนะนำคนอื่นได้ ของ Bee Network นะคะ มันจะมี ข้อบังคับอยู่อย่างหนึ่งก็คือคุณจะต้อง เอ่อมีรหัสแนะนำนะคะ คุณถึงจะจะเขาเรียกอะไรอ่ะคุณจะจะขุดนี้ได้นะคะ ชื่อต้องใส่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ แอดใช้เป็น Happy เห็นไหมคะ จากนั้นที่คุณได้สร้างชื่อไปแล้วนะคะ คุณจะต้องใส่รหัสอ้างอิงนะคะ ทุกคนสามท่านไหนที่มีเพื่อนทำอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะ ใส่รหัสเพื่อนคุณได้เลยนะคะ แต่ท่านไหนไม่มีอยากจะมาร่วมทีมกับแอดก็สามารถใส่ ชื่อว่า happyincome ได้เลยนะคะ ชื่อติดกันนะคะ Happy นะคะ H A P P Y แล้วก็ I N นะคะ C O M E นะคะ happyincome นะคะ happyincome นะคะ จากนั้นนะคะ ใส่รหัสเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ happyincome เดี๋ยวแอดจะมีเขียนไว้ให้ด้วยนะคะ ที่ใต้โพสต์นะ พร้อมลิงก์นะคะ จะได้จะได้กรอกกันง่ายๆนะคะ กรอกได้เลยนะคะ จากนั้นกดยืนยันค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่คือหน้าตาของ Bee Network นะคะ ถ้าคุณใส่รหัสผู้แนะนำนะคะ เขาจะให้มาเลยหนึ่งเหรียญ bee ฟรี ฟรีๆเลยนะคะ ถามว่าวิธีการกดทำยังไง ง่ายมากเลยค่ะ กดตัวนี้ค่ะ ตัวผึ้งเนี่ยค่ะ จากที่เป็นสีแดงนะคะ สีแดงส้มเนี่ยค่ะ ให้มันเป็นสีเขียว ให้มันเป็นสีเขียวค่ะ โอ้ sorry ค่ะ กดจากสีแดงแดงส้มเนี่ยค่ะ ให้เป็นสีเขียว เนี่ยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ วิธีการขุด สิ่งที่คุณต้องดูนะเนี่ยนะคะขุดในในหนึ่งครั้งอะค่ะ มันจะอยู่ในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คุณจะต้อง เข้ามากดที่แอดบอกเมื่อกี้ที่มันเป็นสีส้มแดงอะค่ะ ให้มันกลายเป็นสีเขียวนะคะ เพื่อให้ระบบมันขุด ไปได้เองนะคะ เห็นไหมคะ ในนี้มันจะมีบอกถ้าสมมุติว่า อันนี้คือคุณใส่รหัสแอดนะคะ มันจะมีชื่อเห็นไหมคะ เป็นทีมขึ้นมาเป็น happyincome ก็คือแอดเป็นผู้เชิญนะคะ แต่ถ้าคุณมีเพื่อนคนอื่น เพื่อนใส่รหัสคุณอ่ะ คุณก็จะเป็นชื่ออยู่ตรงนี้ แล้วก็ คุณจะเห็นชื่อเพื่อนคุณเรียงมาด้วยนะคะ ตามนี้ก็คืออยู่ในทีมมีใครบ้างนะคะ ค่ะ ก็ง่ายๆนะคะ ตอนนี้นะคะ มี สิบล้าน B Vision Reach โอเค ตอนนี้อยู่เราอยู่ใน step นี้นะคะ เขาก็จะมีบอกเนาะ step ที่สามไอ้หนึ่ง สอง สาม นะคะ เรื่องข่าวสารนะคะ คุณก็สามารถอ่านตามนี้ได้เลย เห็นไหมคะ มันจะมีบอก เนี่ยค่ะ อ่านได้เลยนะคะ ของ ของตัวระบบนะคะ จะมีแจ้งมีอะไรบอกได้เลยนะคะ การแจ้งเตือนมีอะไรบ้าง อันนี้ช่องนี้จะเป็น ทีม อ๋อ ถ้าคุณมีทีมนะคะ คุณสามารถดูได้จากตรงนี้นะคะ ตรงนี้ ตรงนี้ โอ้ sorry แล้วก็ด้านบนนี้นะคะ ที่เป็นรูปนี้เนาะ อันนี้คืออะไร กดไปดูกัน โอเค อันนี้คือคนที่มีเหรียญ B มากที่สุดเห็นไหมคะ อันนี้คือมีเหรียญ B มากที่สุดนะ เห็นดูสิ อันนี้คือประเทศไทยนะคะ ประเทศไทย เห็นไหมคะ ไม่น้อยเลยนะ คนที่ขุดเนี่ยมีตั้ง เจ็ดหมื่น กว่าเหรียญเนี่ย นะคะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ ของฟรี เราอย่าได้ท้อค่ะ เราต้องขุดไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้อนาคต crypto เนี่ยมันสดใสมากๆเลยค่ะ หลายคนเนี่ย เอ่อ เป็นเศรษฐีย่อมๆจากการเก็บเหรียญ crypto เลยนะคะ ค่ะ วันนี้ก็แอดก็ฝากตัวเหรียญ B นะคะ ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ยังไงก็อย่าลืม กดติดตามกด subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ ช่อง Free Money Free Idea ของแอดด้วยนะคะ ถ้ามีอะไรดีๆ แอดจะมานำเสนอให้ทราบอีกทีหนึ่งนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่าน แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมด้วยค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ